นี่ชอบเล่นผมเราแบบเนี้ยเดี๋ยวตัดเอาไปให้เล่นที่บ้านเอาไหม จนเขาก็เข้ามาเล่นผมเราทุกวันเราก็เอ๊ะมันเป็นยังไงว่าเขาชอบเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เหมือนกับเซนส์ผู้หญิงอะเนาะก็จะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ต้องชอบเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้สึกชอบเขาแล้วก็ยังปกติไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนระยะเวลาผ่านไปประมาณ1เทอมเราก็คุยกันใน Facebook อยู่เสมอแต่ว่าคือณตอนนั้นจริงๆเราก็คุยกันแบบยังเป็นเพื่อนยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรกัน แต่เจนะก็คือเคยตั้งเขาเรียกว่าสเปคผู้ชาย3ข้อนะคะข้อแรกก็คือไม่กินน้ำท่อมหลังห้องนะคะ แล้วก็ข้อ2เนี่ยก็คือไม่เกเรแล้วก็ข้อ3เนี่ยคือสำคัญมากคือไม่สูบบุหรี่เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่าเอ๊ะ3ข้อเนี่ยเขาอะมีหมดเลยก็คือเขาไม่ทำเลยสักข้อเราก็เลยตัดสินใจที่จะคุยต่อจนเราก็คุยกันมาเรื่อยๆจนถึงเทอม2แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบขอเราเป็นแฟนไม่ได้บอกรักอะไรเราแต่ก็แบบมีบอกคิดถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮัลโหลเจน เราชอบเจนนะ
วันนั้นมินก็โทรมาบอกว่าชอบเจในเราก็ดีใจแบบสุดๆมากเพราะว่าแบบ เขาแบบโทรมาบอกชอบเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เหมือนเราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะตอนนี้เขาอาจจะชอบเราแต่แบบเรากลัวว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาอาจจะแบบไม่ชอบเราหรือเปล่าเพราะว่าเราสองคนเนี่ยด้วยบุคลิกและนิสัยต่างกันสิ้นเชิง
รักที่เธอ กา ร
แต่ณตอนนั้นเราก็คิดว่าจะไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือไปไหน
ผู้ชายที่เธอในใจ
เราก็แบบคิดว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องคีปลุคให้เป็นผู้หญิงหวานๆซะหน่อยเขาจะได้แบบ
ไม่ใช่ฉันหรือเปล่า
ชอบเราไปนานๆค่ะ
เธออายใครไหมที่เดินกับฉัน จับมือกับฉันภูมิใจ บ้างไหม พร้อมที่ยอมรับฟัง หากเธอไม่แน่ใจ ก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอ ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย ไม่ใช่เจ้าชาย ที่มีให้เธอได้ทุกสิ่ง มีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ไม่มีวันจะทิ้ง ให้เธอต้องเสียใจ
จนมาถึงวันที่ 14 กุมภาก็เป็นวันที่ผู้หญิงทุกคนรอคอยเนาะไอเราก็แบบหวังว่าเอ๊ะเขาจะเอาดอกกุหลาบมาให้เราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราหวังแค่นั้นแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นน่ะมันเป็นวันที่แบบเขาทำให้เราเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆเพราะว่าเขามา
พร้อมที่ยอมรับฟัง
มากกว่าแค่ดอกกุหลาบเขามาถึงขั้นแบบ
หากเธอไม่แน่ใจ
ขอเราเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
เต้นสามดอก ถ้าเป็นแฟนยื่นมือมา ถ้าเราเป็นแฟนยื่นมือมาให้ไป ไม่มี
โอเค
ใส่ให้ด้วยดิ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์
ใส่ได้ป่ะ
มาอะไรใส่ได้ก็ได้มันเลย ใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
ลืมตามองฉันให้ดีอีกครั้ง ความจริงความฝันต่างกันแค่ไหน รักที่เธอต้องการ ผู้ชายที่ฝันในใจ ตอบตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่า เธออายใครไหมที่เดินกับฉัน จับมือกับฉันภูมิใจบ้างไหม